ข้าศึกของมัชฌิมาปฏิปทา อัฏฐังคิกมรรค ภิกษุทั้งหลาย มีสิ่งที่เล่นดิ่งไปสุดโต่ง อันตา อยู่สองอย่าง ที่บรรพชิตไม่ควรข้องแวะด้วย สิ่งที่เล่นดิ่งไปสุดโต่งนั้นคืออะไร คือการประกอบตนพัวพันอยู่ด้วยความใคร่ในกามทั้งหลาย กามสุขัลลิกานุโยค อันเป็นการกระทำที่ยังต่ำ เป็นของชาวบ้าน เป็นของคนชั้นปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยเจ้า ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และการประกอบความเพียรในการทรมานตนให้ลำบาก อัตตกิลมถานุโยค อันนำมาซึ่งความทุกข์ ไม่ใช่ของพระอริยเจ้า ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ สองอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ที่ไม่ดิ่งไปหาสิ่งสุดโต่งสองอย่างนั้น เป็นข้อปฏิบัติที่ตถาคตได้ตรัสรู้เฉพาะแล้ว เป็นข้อปฏิบัติทำให้เกิดจักษุ เป็นข้อปฏิบัติทำให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ ความรู้อันยิ่ง เพื่อความตรัสรู้พร้อม เพื่อนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติที่เป็นทางสายกลาง ที่ไม่ดิ่งไปหาที่สุดโต่งสองอย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางนั้น คือ ข้อปฏิบัติอันเป็นหนทางอันประเสริฐ ประกอบอยู่ด้วยองค์แปดประการนี่เอง แปดประการคืออะไรเล่า คือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้อง สัมมาสังกัปปะ ความดำริที่ถูกต้อง สัมมาวาจา การพูดจาที่ถูกต้อง สัมมากัมมันตะ การทำงานที่ถูกต้อง สัมมาอาชีวะ การดำรงชีพที่ถูกต้อง สัมมาวายามะ ความภาคเพียรที่ถูกต้อง สัมมาสติ ความระลึกที่ถูกต้อง สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นที่ถูกต้อง อีกนัยหนึ่ง ตอนอุทเทส บุคคลไม่พึงตามประกอบซึ่งกามสุข อันเป็นสุขที่ต่ำทราม เป็นของชาวบ้าน เป็นของชนชั้นปุถุชน มิใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และไม่พึงตามประกอบซึ่งอัตตกิลมถานุโยค อันนำมาซึ่งความทุกข์ ไม่ใช่ของพระอริยเจ้า ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ต่อไปนี้ข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ที่ไม่ดิ่งไปหาสิ่งสุดโต่งสองอย่างนั้น เป็นข้อปฏิบัติที่ตถาคต ได้ตรัสรู้เฉพาะแล้ว เป็นข้อปฏิบัติทำให้เกิดจักษุ เป็นข้อปฏิบัติทำให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้อันยิ่ง เพื่อความตรัสรู้พร้อม เพื่อนิพพาน ควรรู้จักการกระทำที่เป็นการเชิดชู อุตสาธนะ และการกระทำที่เป็นการขับไล่ไสส่ง อปสาธนะ ครั้นดูแล้ว ไม่พึงกระทำการแกล้งเชิดชู ไม่พึงกระทำการขับไล่ไสส่ง พึงแสดงแต่ที่เป็นธรรมเท่านั้น ควรรู้จักวินิจฉัยในกรณีแห่งความสุข ครั้นรู้แล้ว พึงตามประกอบซึ่งความสุขในภายใน ไม่ควรกล่าวระโหวาทะ การกล่าวในที่ลับหลัง ที่ไม่ควรกล่าว ไม่ควรกล่าว อติขีนวาทะ การกล่าวใส่หน้า ที่ไม่ควรกล่าว ไม่ควรกล่าวอย่างรีบร้อนจนปากสั่น เสียงสั่น ไม่พึงยึดถือภาษาพูดของชาวเมือง ไม่เพิกถอนโลกสมัญญา ภาษาพูดของชาวโลก ดังนี้ นี้คือหัวข้อ อุเทศ แห่งอารณะวิภังคะ การแยกธรรมอันไม่เป็นข้าศึก ออกเสียจากธรรมที่เป็นข้าศึก ตอนนิเทศ ธรรมใด ซึ่งเป็นการตามประกอบซึ่งโสมนัส ของผู้มีสุข อันเนื่องเฉพาะอยู่ด้วยกาม เป็นการกระทำต่ำทราม เป็นของชาวบ้าน เป็นของชั้นปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ธรรมนั้นประกอบด้วยทุกข์ ประกอบด้วยความคับแค้น ประกอบด้วยความแห้งผากในใจ ประกอบด้วยความเผาลน เป็นมิจฉาปฏิปทา เป็นข้าศึกต่อมัชฌิมาปฏิปทา ธรรมใด ไม่เป็นการตามประกอบ ซึ่งการตามประกอบด้วยโสมนัส ของผู้มีสุข อันเนื่องเฉพาะอยู่ด้วยกาม อันเป็นการประกอบด้วยโสมนัสซึ่งต่ำทราม เป็นของชาวบ้าน เป็นของคนชั้นปุถุชน ไม่ใช่พระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ธรรมนั้นไม่ประกอบด้วยทุกข์ ไม่ประกอบด้วยความคับแค้น ไม่ประกอบด้วยความแห้งผากในใจ ไม่ประกอบด้วยความเผาลน เป็นสัมมาปฏิปทา ไม่เป็นข้าศึกต่อมัชฌิมาปฏิปทา ธรรมใด เป็นการตามประกอบในการทำตนให้ลำบาก อัตตกิลมถานุโยค อันเป็นการกระทำที่เป็นทุกข์ ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ธรรมนั้นประกอบด้วยทุกข์ ประกอบด้วยความคับแค้น ประกอบด้วยความแห้งผากในใจ ประกอบด้วยความเผาลน เป็นมิจฉาปฏิปทา เป็นข้าศึกต่อมัชฌิมาปฏิปทา ธรรมใด ไม่เป็นการตามประกอบ ซึ่งการตามประกอบในการทำตนให้ลำบาก อันเป็นการตามประกอบที่เป็นทุกข์ ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ธรรมนั้นไม่ประกอบด้วยทุกข์ ไม่ประกอบด้วยความคับแค้น ไม่ประกอบด้วยความแห้งผากในใจ ไม่ประกอบด้วยความเผาลน เป็นสัมมาปฏิปทา ไม่เป็นข้าศึกต่อมัชฌิมาปฏิปทา คำใดที่เรากล่าวแล้วว่า บุคคล ไม่พึงตามประกอบซึ่งกามสุข อันเป็นสุขที่ต่ำทราม เป็นของชาวบ้าน เป็นของคนชั้นปุถุชน มิใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และไม่พึงตามประกอบซึ่งอัตตกิลมถานุโยค อันนำมาซึ่งความทุกข์ ไม่ใช่ของพระอริยเจ้า ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ดังนี้ คำนั้นเราอาศัยเหตุผล ดังกล่าวข้างบน นี้กล่าวแล้ว ก็คำที่เรากล่าวแล้วว่า ต่อไปนี้เป็นข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลาง มัชฌิมาปฏิปทา ที่ไม่ดิ่งไปหาสิ่งสุดโต่งสองอย่างนั้น เป็นข้อปฏิบัติที่ตถาคต ได้ตรัสรู้เฉพาะแล้ว เป็นข้อปฏิบัติทำให้เกิดจักษุ เป็นข้อปฏิบัติทำให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้อันยิ่ง เพื่อความตรัสรู้พร้อม เพื่อนิพพาน ดังนี้นั้น คำว่ามัชฌิมาปฏิปทาในที่นี้เรากล่าวแล้วหมายถึงอะไร หมายถึง อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเทียว กล่าวคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย มัชฌิมาปฏิปทานี้ใด อันเป็นข้อปฏิบัติที่ตถาคตได้ตรัสรู้เฉพาะแล้ว เป็นข้อปฏิบัติทำให้เกิดจักษุ เป็นข้อปฏิบัติทำให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้อันยิ่ง เพื่อความตรัสรู้พร้อม เพื่อนิพพาน ธรรมมัชฌิมาปฏิปทานั้น เป็นธรรมไม่ประกอบด้วยทุกข์ ไม่ประกอบด้วยความคับแค้น ไม่ประกอบด้วยความแห้งผากในใจ ไม่ประกอบด้วยความเผาลน เป็นสัมมาปฏิปทา เพราะเหตุนั้น ธรรมนั้นจึงชื่อว่า ธรรมไม่เป็นข้าศึก อารณะ อีกนัยหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ปฏิปทาสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ สามอย่างอย่างไรเล่า สามอย่างคือ อาคาละหะปฏิปทา ปฏิปทาเปียกแฉะ นิชฌามะปฏิปทา ปฏิปทาไม่เกลียม มัชฌิมาปฏิปทา ภิกษุทั้งหลาย อาคาละหะปฏิปทาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ มีวาทะอย่างนี้ มีทิฏฐิอย่างนี้ว่า โทษในกามทั้งหลายไม่มี ดังนี้ เขาย่อมถึงความจมอยู่ในกามทั้งหลาย นี้เรียกว่า อาคาละหะปฏิปทา มิใช่มัชฌิมาปฏิปทา ภิกษุทั้งหลาย นิชฌามะปฏิปทาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ปฏิบัติเปลือยกาย มีมัญญาตอันปล่อยทิ้งเสียแล้ว เป็นผู้ประพฤติเช็ดอุจจาระของตนด้วยมือ ถือเป็นผู้ไม่รับอาหาร ที่เขาร้องเชิญว่า ท่านผู้เจริญจงมา ไม่รับอาหารที่เขาร้องนิมนต์ว่า ท่านผู้เจริญจงหยุดก่อน ไม่ยินดีในอาหารที่เขานำมาจำเพาะ ไม่ยินดีในอาหารที่เขาทำอุทิศเจาะจง ไม่ยินดีในอาหารที่เขาร้องนิมนต์ เราไม่รับอาหารจากปากหม้อ ไม่รับอาหารจากปากภาชนะ ไม่รับอาหารคล่อมธรณีประตู ไม่รับอาหารคล่อมท่อนไม้ ไม่รับอาหารคล่อมสาก ไม่รับอาหารของชนสองคนผู้บริโภคอยู่ ไม่รับอาหารของหญิงมีครรภ์ ไม่รับอาหารของหญิงที่กำลังให้บุตรดื่มนมอยู่ ไม่รับอาหารของหญิงผู้ไปในระหว่างแห่งบุรุษ ไม่รับอาหารในอาหารที่มนุษย์ชักชวนร่วมกันทำ ไม่รับอาหารในที่ที่มีสุนัขเข้าไปยืนเฝ้าอยู่ ไม่รับอาหารในที่ที่เห็นแมลงวันบินไปเป็นหมู่หมู่ ไม่รับปลา ไม่รับเนื้อ ไม่รับสุรา ไม่รับเมรัย ไม่ดื่มน้ำอันดองด้วยแกลบ เรารับเรือนเดียว ฉันคำเดียวบ้าง รับสองเรือน ฉันสองคำบ้าง รับสามเรือน ฉันสามคำบ้าง รับสี่เรือน ฉันสี่คำบ้าง รับห้าเรือน ฉันห้าคำบ้าง รับหกเรือน ฉันหกคำบ้าง รับเจ็ดเรือน ฉันเจ็ดคำบ้าง เราเลี้ยงร่างกายด้วยอาหารในภาชนะน้อยๆภาชนะเดียวบ้าง เลี้ยงร่างกายด้วยอาหารในภาชนะน้อยๆสองภาชนะบ้าง เลี้ยงร่างกายด้วยอาหารในภาชนะน้อยๆสามภาชนะบ้าง เลี้ยงร่างกายด้วยอาหารในภาชนะน้อยๆสี่ภาชนะบ้าง เลี้ยงร่างกายด้วยอาหารในภาชนะน้อยๆห้าภาชนะบ้าง เลี้ยงร่างกายด้วยอาหารในภาชนะน้อยๆหกภาชนะบ้าง เลี้ยงร่างกายด้วยอาหารในภาชนะน้อยๆเจ็ดภาชนะบ้าง เราฉันอาหารที่เก็บไว้วันเดียวบ้าง ฉันอาหารที่เก็บไว้สองวันบ้าง ฉันอาหารที่เก็บไว้สามวันบ้าง ฉันอาหารที่เก็บไว้สี่วันบ้าง ฉันอาหารที่เก็บไว้ห้าวันบ้าง ฉันอาหารที่เก็บไว้หกวันบ้าง ฉันอาหารที่เก็บไว้เจ็ดวันบ้าง เราประกอบความเพียรในภัตและโภชนะมีปริยายอย่างนี้ จนถึงกึ่งเดือนด้วยอาการอย่างนี้ เรานั้นมีผักเป็นภักษาบ้าง มีสารแห่งหญ้ากับแก้เป็นภักษาบ้าง มีลูกเดือยเป็นภักษาบ้าง มีเปลือกไม้เป็นภักษาบ้าง มีสาหร่ายเป็นภักษาบ้าง มีรำข้าวเป็นภักษาบ้าง มีข้าวตังเป็นภักษาบ้าง มีข้าวสารหักเป็นภักษาบ้าง มีหญ้าเป็นภักษาบ้าง มีโคมัยขี้วัวเป็นภักษาบ้าง มีผลไม้และรากไม้ในป่าเป็นอาหารบ้าง บริโภคผลไม้อันเป็นไป หล่นเอง ยังชีวิตให้เป็นไปบ้าง เรานั้นนุ่งห่มด้วยผ้าป่านบ้าง นุ่งห่มผ้าเจือกันบ้าง นุ่งห่มผ้าที่เขาทิ้งไว้กับซากศพบ้าง นุ่งห่มผ้าคลุกฝุ่นบ้าง นุ่งห่มเปลือกไม้บ้าง นุ่งห่มหนังอาชินะบ้าง นุ่งห่มหนังอาชินะทั้งเล็บบ้าง นุ่งห่มแผ่นหญ้าคากลองบ้าง นุ่งห่มแผ่นปอกลองบ้าง นุ่งห่มแผ่นกระดานกลองบ้าง นุ่งห่มผ้ากำพลผมขนบ้าง นุ่งห่มผ้ากำพลทำด้วยขนหางสัตว์บ้าง นุ่งห่มปีกนกขาวบ้าง เราตัดผมและหนวด ประกอบตามซึ่งความเพียรในการตัดผมและหนวด เราเป็นผู้ยืนกระยง ห้ามเสียซึ่งการนั่ง เป็นผู้เดินกระยง ประกอบตามซึ่งความเพียรในการเดินกระยงบ้าง เราประกอบการยืนการเดินบนหนาม สำเร็จการนอนบนที่นอนทำด้วยหนาม เราประกอบตามซึ่งความเพียรในการลงสู่แม่น้ำเวลาเย็นเป็นครั้งที่สามบ้าง เราประกอบตามซึ่งความเพียรในการทำกิเลสในกายให้เหือดแห้งด้วยวิธีต่างๆเช่นนี้ด้วยอาการนี้อยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า นิชฌามปฏิปทา มิใช่มัชฌิมาปฏิปทา ภิกษุทั้งหลาย มัชฌิมาปฏิปทาเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ ย่อมเจริญสัมมาวาจา ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ ย่อมเจริญสัมมาสติ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ นี้เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลปฏิปทาสามอย่าง ลักษณะอีกปริยายหนึ่ง แห่งกามสุขัลลิกานุโยค พราหมณ์ ในกรณีนี้ ผู้ที่เรียกตนเองว่าสมณะหรือพราหมณ์บางคน ปฏิญญาตัวว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบ เขาไม่เสพเมถุนกับมาตุคามก็จริงแล แต่ว่าเขายินดีการลูบคลำ การนวดฟัน การอาบ การถูตัว ที่ได้รับจากมาตุคาม เขาปลาบปลื้มยินดีด้วยการบำเรอเช่นนั้นจากมาตุคาม เรากล่าวว่า ผู้นี้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ ยังประกอบการเกี่ยวพันด้วยเมถุน บางคนไม่เสพเมถุนกับมาตุคาม และไม่ยินดีการลูบคลำ การนวดฟัน เป็นต้นจากมาตุคาม แต่เขายังพูดจาซิกซี เล่นหัว สัพพยอกกับมาตุคาม เขาปลาบปลื้มยินดีด้วยการบำเรอเช่นนั้นจากมาตุคาม เรากล่าวว่า ผู้นี้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ ยังประกอบการเกี่ยวพันด้วยเมถุน บางคนไม่เสพเมถุนกับมาตุคาม ไม่ยินดีการลูบคลำ การนวดฟันเป็นต้นจากมาตุคาม ทั้งไม่ยินดีการพูดจาซิกซี เล่นหัว สัพพยอกกับมาตุคาม แต่เขายังสบตาต่อตากับมาตุคาม แล้วปลาบปลื้มยินดีด้วยการทำเช่นนั้น เรากล่าวว่า ผู้นี้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ ยังประกอบการเกี่ยวพันด้วยเมถุน บางคนไม่เสพเมถุนกับมาตุคาม ไม่ยินดีการลูบคลำ การนวดฟันเป็นต้นจากมาตุคาม ไม่ยินดีในการพูดจาซิกซี เล่นหัว สัพพยอกกับมาตุคาม ทั้งไม่ยินดีในการสบตาต่อตากับมาตุคาม แต่เขายังชอบเสียงของมาตุคาม ที่หัวเราะอยู่ก็ดี พูดจาอยู่ก็ดี ขับร้องอยู่ก็ดี ร้องไห้อยู่ก็ดี ข้างนอกฝาก็ตาม นอกกำแพงก็ตาม แล้วปลาบปลื้มยินดีด้วยการฟังเสียงนั้น เรากล่าวว่า ผู้นี้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ ยังประกอบเกี่ยวพันด้วยเมถุน บางคนไม่เสพเมถุนกับมาตุคาม ไม่ยินดีการลูบคลำ การนวดฟันเป็นต้นจากมาตุคาม ไม่ยินดีในการพูดจาซิกซี เล่นหัว สัพพยอกกับมาตุคาม ทั้งไม่ยินดีในการสบตาต่อตากับมาตุคาม ทั้งไม่ยินดีในการฟังเสียงของมาตุคาม แต่เขาชอบตามระลึกถึงเรื่องเก่า ที่เคยหัวเราะ เล้าโลม เล่นหัวกันกับมาตุคาม แล้วก็ปลาบปลื้มยินดีด้วยการเฝ้าระลึกเช่นนั้น เรากล่าวว่า ผู้นี้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ ยังประกอบเกี่ยวพันด้วยเมถุน บางคนไม่เสพเมถุนกับมาตุคาม ไม่ยินดีการลูบคลำ การนวดฟันเป็นต้นจากมาตุคาม ไม่ยินดีในการพูดจาซิกซี เล่นหัว สัพพยอกกับมาตุคาม ไม่ยินดีในการสบตาต่อตากับมาตุคาม ไม่ยินดีในการฟังเสียงของมาตุคาม และทั้งไม่ชอบตามระลึกถึงเรื่องเก่า ที่เคยหัวเราะ เล้าโลม เล่นหัวกันกับมาตุคาม แต่เขาเห็นพวกคหบดี หรือบุตรคหบดี อิ่มเอิบด้วยกามคุณ ได้รับการบำเรออยู่ด้วยกามคุณ ก็ปลาบปลื้มยินดีด้วยการได้เห็นการกระทำเช่นนั้น เรากล่าวว่า ผู้นี้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ ยังประกอบเกี่ยวพันด้วยเมถุน บางคนไม่เสพเมถุนกับมาตุคาม ไม่ยินดีการลูบคลำ การนวดฟันเป็นต้นจากมาตุคาม ไม่ยินดีในการพูดจาซิกซี เล่นหัว สัพพยอกกับมาตุคาม ไม่ยินดีในการสบตาต่อตากับมาตุคาม ไม่ยินดีในการฟังเสียงของมาตุคาม ไม่ชอบตามระลึกถึงเรื่องเก่า ที่เคยหัวเราะ เล้าโลม เล่นหัวกับมาตุคาม และทั้งไม่ยินดีที่จะเห็นพวกคหบดีหรือบุตรคหบดีอิ่มเอิบด้วยกามคุณ แล้วตนพลอยนึกปลื้มใจด้วยก็ตาม แต่เขาประพฤติพรหมจรรย์โดยตั้งความปรารถนาเพื่อไปเป็นเทพพยดาพวกใดพวกหนึ่ง ด้วยอธิษฐานว่า ด้วยศีล ด้วยวัด ด้วยตบะ หรือด้วยพรหมจรรย์นี้ เราจักเป็นเทวดาองค์ใดองค์หนึ่งดังนี้ เรากล่าวว่า ผู้นี้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ ยังประกอบเกี่ยวพันด้วยเมถุน